วัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปที่เตรียมความพร้อมกับน้องๆนะคะที่กำลังขึ้นป.1 ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะกับข้อสอบ 10 ข้อ คลิปนี้ถือว่าเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ เอาไว้ให้น้องๆนะคะเตรียมความพร้อมในช่วงปิดภาคเรียนนี่แหละค่ะสำหรับจะเป็นพี่ป.1 แล้วนะคะนะก็ก่อนอื่นนะคะก็อาจจะช่วยนะคะวานนะวานคุณพ่อคุณแม่ในชั้นในวัยนี้นะคะก็ขอให้ ช่วยให้น้องๆนะคะฝึกฝนนะคะฝึกอ่านเยอะๆเพราะว่าน้องขึ้นป.1 ปุ๊บนะคะน้องก็จะได้มีทักษะในเรื่องของการอ่านโจทย์นะคะในการสะกดคำนะคะช่วงนี้เอาใจใส่ ลูกหลานของคุณมากๆหน่อยละกันค่ะ ทั้งหมดนะคะตรงนี้มี10ข้อนะคะเรามาดูกันนะคะว่า น้องนะคะ จะทำได้ทั้งหมดกี่ข้อไม่ต้องนอยนะไม่ต้องนอยนะว่าโอ๊ยทำไมทำได้น้อยจังไม่เราต้องมีแรงฮึดสู้จ้ะเอาเป็นว่าแต่ละคลิปของพี่นั้นขอให้น้องๆนะคะตอบอย่าต่ำกว่า8นะคะอย่าต่ำกว่า8ละกันเนาะเพราะถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เสี่ยงมากเลยนะคะการเรียนที่ป.1 อาจจะ มีปัญหากับตัวน้องเองเลยนะคะขอเป็น8 9 10แล้วกันนะ ข้อ1ค่ะ อันนี้คือตัววาน วานใช่ไหมวออานอวาน แต่เราจะเขียนยังไงเอ่ยวออานอวานตัวนี้เป็นแม่กลนะคะเวลาเขียนเขียนยังไงคะ เขียนยังไงเอ่ยเติมตัว ลอจุฬาค่ะ วานนะคะนะเราเรียกว่าวานนะไม่เรียกว่าปลาวาฬนะลูกนะเรียกว่าวานค่ะเพราะวานเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะไม่ใช่ปลาต่อไปข้อที่2ค่ะเจ้าแมวเหมียวถูกไหมคือแมวมอแอวอแมวค่ะเติมวอแหวนนะคะ เราไปต่อนะคะ มาตราแม่กลจ้าแม่กลนะคะคำที่1ค่ะคืออ่านว่าใจบุญใจบุญเติมตัวอะไรลงไปนะคะใจบุญนะคะจอไอใจบออุนอบุญแต่เราไม่จะไม่เติมนอหนูนะจ๊ะ ใครรู้บ้างเติมอะไรเอ่ยใจบุญ เติมยอ หญิงนั่นเองค่ะ ข้อที่5ค่ะคือล้างจาน ล้างจานจออานอจานอันนี้คือตรงตัวเลยนะคะตรงตามมาตราแม่กลเลย นอหนูค่ะล้างจาน ข้อที่5สัญญา สัญญาสออานอสัญค่ะแต่เราจะไม่เติมนะคะเราจะไม่เติมนอหนูนะจ๊ะน้องๆแต่เราจะเติมเป็น ยอหญิงนั่นเองค่ะ อันนี้คือสัญญานะจ๊ะ ต่อไปค่ะ น้ำตาล น้ำตาลนะคะ ตออานอตาล เราจะไม่เติมนอหนูนะจ๊ะ เราจะเติมตัวอะไรคะ น้ำตาล เติมตัวอะไรเอ่ย ลอลิงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่7นะคะ เรามาดูวิชาคณิตศาสตร์สักข้อหนึ่งก่อนที่จะไปข้อที่8กันนะคะ จากตรงนี้ค่ะเป็นมีรูปภาพประกอบด้วยนะคะ นี่ มีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 รูปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 นั่นเองค่ะ นะ อันนี้เป็น 9 อันนี้เป็น 6 นะคะ คำถามแรกค่ะถามว่า 9 มากกว่า 6 อยู่เท่าไหร่นะคะ 9 มากกว่า 6 อยู่เท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะ คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ย ให้น้องๆรู้อยู่เสมอว่ามันคือการเปรียบเทียบ มันคือการเปรียบเทียบให้เอามาลบกัน แต่ตอนนี้เขามีรูปมาให้เราช่วย 9 มากกว่า 6 อยู่เท่าไหร่ นี่ตัดตรงนี้เลยค่ะ ปุ๊บ ตำแหน่งที่มันเท่ากัน มากกว่าเท่าไหร่คะ ดูเลย 1 2 3 มากกว่าอยู่เท่าไหร่จ๊ะ 3 นั่นเองค่ะ นะ ตำแหน่งตรงนี้ นี่ นะคะ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยคือ 6 ใช่ไหม เนี่ยก็คือ 6 ตำแหน่งเดียวกัน นะ คือ 6 เหมือนกัน โอเคค่ะ มากกว่าอยู่ 6 เอ้ย เอาใหม่นะคะ 9 มากกว่า 6 อยู่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ 6 นะคะ 6 นะ น้อยกว่า 9 อยู่เท่าไหร่คะ 6 น้อยกว่า 9 อยู่เท่าไหร่ นี่ไงก็เหมือนเดิม เจ้าตัวเนี้ยน้อยกว่าเจ้าตัวเนี้ยอยู่เท่าไหร่ ก็คือส่วนที่มันเกินมา เหมือนเดิมค่ะ ก็เอา 9 ลบ 6 นะคะ ก็คือ 3 นั่นเองค่ะ เรามาต่อข้อ 8 9 10 นะจ๊ะ มาตราแม่กงนะคะ ข้อ 9 ค่ะ น้องสวมเสื้อสีอะไรเอ่ย ถ้าเป็นแม่กง สีอะไรคะ สีแดงไง ดอแองอ แดง จะเป็นสีแดง สีรุ้ง ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปจ้ะ ข้อ 9 ค่ะ ตัวอะไรเนี่ย ปีนต้นไม้ อยู่แม่กงด้วยนะ ก็คือลออีงอ ลิง นะคะ ลิง ตรงนี้น้องต้องเขียนได้นะคะ น้องต้องเขียนได้ อ่านได้ในทุกๆข้อนะ ต่อไปค่ะข้อ 10 ค่ะ แม่ซื้อ อะไรจ๊ะ แม่ซื้อ แตงโมค่ะ ตอแองอแตง มอโอโมโมเขามีให้แล้วเนาะแม่สื่อแตงโมจ้ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมาตราแม่กงคือสะกดด้วยงองูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ครบทั้งหมด 10 ข้อแล้วนะคะ ลูกๆของท่านตอบได้กี่ข้ออ่านได้ไหม สะกดเขียนเองได้หรือไม่นะคะ ฝากดูแลบุตรหลานของคุณด้วยนะคะ ให้อ่านออกเขียนได้เตรียมความพร้อมขึ้นป.1 ละกันนะคะ เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะ